สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เงิน7หลักหายไปกับตา เปิดบ้านโฉมฉาย รับสภาพเล่นละครไม่ได้แล้ว ถือเป็นเรื่องราวที่น่าเสียดาย จากคอละครไทย เมื่อนักแสดงอาวุโสมากฝีมือ แม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไลยอมรับว่าด้วยวัยและอายุที่มากขึ้นทุกปี ตอนนี้รู้สึกสภาพตัวเองทำงานได้ไม่เต็มที่ ขอยุติเลิกรับงานแสดงไปชั่วคราว พร้อมเตรียมวางมือจากงานละคร หลังจากนี้ปัจจุบันในวัย 71 ปีของแม่แอดโฉมฉาย อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับทายาทเพียงคนเดียว นั่นคืออาร์ตพานิชนาถฉัตรวิไล ทั้งนี้เธอได้ทายาทมาเป็นผู้จัดการให้ด้วย โดยครั้งหนึ่งอาร์ตได้เผยภาพและเรื่องราวของแม่แอด หลังจากปฏิเสธทั้งงานละครต่างๆในวงการบันเทิงไปหมดสิ้น จนอาร์ตเองพูดติดตลกว่าหมดคำจะพูด ซึ่งอาร์ตเผยว่าจนวันนี้ 70 กว่าแล้ว ตอนนี้คุณแม่ศิลปินหนึ่งเดียวในดวงใจสุดฮอตปฏิเสธงาน จนคุณลูกสาวผู้จัดการยอมใจแล้วค่ะ ตั้งแต่ละครแก่นแก้วออนแอร์จนถึงวันนี้ คุณโฉมฉายงานเข้าไม่หยุด ทั้งละคร ซีรีส์ ซิทคอม รายการสัมภาษณ์ รายการแนะนำผลิตภัณฑ์ โฆษณา รีวิวสารพัด แต่คุณโฉมฉายขออนุญาตปฏิเสธไปทั้งหมด เพราะอยากพักชิลๆ ล่าสุดวันก่อน คุณโฉมฉายปฏิเสธงานไป โดยบอกปลายสายไปว่า แม่ทำงานมาตั้ง 6-7 ขวบ จนตอนนี้อายุ 70 กว่า แม่อยากพักแล้ว แม่ขอบคุณหนูและทางบริษัทมากๆ เลยนะลูก ที่ยังไม่ลืมแม่ ยังนึกถึงแม่ แม่ขอพักอีกหน่อย แต่ยังไงแม่ขอถามงบเรทค่าตอบแทนไว้ก่อน แล้วอีกปี2ปีโทรหาแม่ใหม่นะลูก ขอบคุณหนูมากๆอีกครั้งนะลูก ทางลูกสาวผู้จัดการก็ตามใจคุณแม่ทุกสิ่งอย่าง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Home Insurance ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ